สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ครับ วันนี้เรามีภารกิจที่น่าตื่นเต้นมาก คือเราจะมาสกัดเอาแก่นแท้จากเอกสารข้อมูลต้นฉบับที่ทรงพลังสุด
ใช่ค่ะ ข้อมูลชุดนี้มาจากนวนิยายคลาสสิกเรื่อง Siddhartha ของ Hermann Hesse
ๆ เอ่อ ถ้าใครเคยเห็นภาพปกหนังสือฉบับแบนทัมบุ๊กส์นะครับ ที่เป็นรูปพระพุทธเจ้ากำลังทำสมาธิ แต่ว่าบริเวณกลางลำตัวเนี่ยดูโปร่งแสง หรือแบบเหมือนกำลังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่
อะฮะ ภาพนั้นสื่อความหมายได้ดีมากเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ ภาพนั้นมันสื่อถึงแก่นของข้อมูลชุดนี้เลย มันคือการตั้งคำถามถึงตัวตนที่ซ่อนอยู่เบื้องลึกนั่นเองครับ
คือข้อมูลชุดนี้ออกแบบมาเพื่อคนที่รักการเรียนรู้โดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่าบางทีเราอาจจะกำลังรู้สึกหมดไฟ สับสน หรือรู้สึกท่วมท้นกับข้อมูลมหาศาลในโลกยุคปัจจุบัน
แบบว่า how to มันเยอะไปหมดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะเรื่องราวนี้คือการยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางโลก กรอบเกณฑ์ทางสังคม หรือแม้แต่คำสอนที่ดูสมบูรณ์แบบที่สุด
เพื่อออกเดินทางค้นหาปัญญาที่แท้จริงด้วยตัวเอง
แก่นกลางของมันเน้นย้ำความขัดแย้งที่ชัดเจนมากระหว่าง ความรู้ที่ถูกถ่ายทอดมากับปัญญาที่เกิดจากประสบการณ์ตรงค่ะ
อืม น่าสนใจมากครับ การตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆ ที่เราถูกป้อนมาตั้งแต่เกิด มันคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางจิตวิญญาณเลยนะครับ
โลกปัจจุบันเรามี how to เยอะมากอย่างที่คุณบอก แต่ข้อมูลชุดนี้กำลังจะบอกเราว่า บางอย่างมันอ่านเอาไม่ได้ มันต้องลงไปคลุกฝุ่นด้วยตัวเองค่ะ
เอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กัน เริ่มต้นจากชีวิตวัยเยาว์ของสิทธารถะ ข้อมูลระบุว่าเขาคือชายหนุ่มรูปงาม ฉลาดหลักแหลม เป็นบุตรของพราหมณ์ชั้นสูง
เรียกว่าโปรไฟล์ดีเลิศเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นที่รักของทุกคน โดยเฉพาะโกวินดาเพื่อนสนิทที่เดินตามเขาราวกับเงา ชีวิตของเขาดูสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานสังคมทุกอย่าง แต่อยู่มาวันหนึ่งเขากลับพบว่าตัวเองไม่มีความสุขเลย
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือพิธีกรรมต่างๆ การชำระล้างบาปในแม่น้ำหรือการท่องคัมภีร์พระเวทเนี่ย มันไม่สามารถตอบคำถามสำคัญที่สุดเรื่อง อาตมัน หรือตัวตนที่แท้จริงได้เลย ทำไมคนที่มีพร้อมทุกอย่างถึงรู้สึกว่างเปล่าได้ขนาดนี้
ลองจินตนาการถึงคนที่เรียนจบจากสถาบันที่ดีที่สุด ได้เกียรตินิยม แต่ตื่นขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า นี่เรากำลังทำอะไรอยู่
อ่า เก็ตเลยครับ อารมณ์แบบวิกฤตวัยรุ่น
ประมาณนั้นค่ะ สิทธารถะเริ่มตระหนักว่า บิดาและเหล่านักปราชญ์ได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีให้เขาแล้ว แต่ภาชนะในตัวเขากลับยังว่างเปล่า จิตวิญญาณยังคงกระหาย
ความรู้เรื่องการสร้างโลกคงไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่รู้จักตัวเองสินะครับ
ใช่ค่ะ ความรู้สึกไม่เติมเต็มนี้แหละที่ผลักดันให้เขาต้องก้าวออกจากระบบนิเวศเดิม
ซึ่งการก้าวออกไปของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในบันทึกมีฉากหนึ่งที่แสดงถึงความดื้อรั้นสุดๆ สิทธารถะไปขออนุญาตพ่อเพื่อออกบวชเป็นสมณะ
ๆ กลุ่มนักบวชเร่ร่อนที่เน้นการทรมานตนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอพ่อปฏิเสธ สิ่งที่เขาทำคือ ยืนนิ่ง พับแขน ข้ามคืนข้ามวัน ไม่ขยับเขยื้อนจนพ่อต้องยอมแพ้
โห ถ้ามองในมุมปัจจุบันมันแทบจะเหมือนการประท้วงเงียบเลยนะคะ
เหมือนวัยรุ่นล็อกห้องไม่ยอมกินข้าวเพื่อกดดันพ่อแม่เลยครับ แต่เป้าหมายของเขาคือการออกไปทรมานตัวเองในป่า รายละเอียดการฝึกของสมณะนี่สุดโต่งมาก เขาอดอาหาร สิบห้า วัน ไปจนถึง ยี่สิบแปด วัน
ยี่สิบแปด วันเลยเหรอคะ
ครับ ปล่อยให้ร่างกายทนแดดแผดเผา ทนฝน ทนหนามแหลมคมทิ่มแทง แถมยังมีการฝึกถอดจิตด้วย
ถอดจิตยังไงคะ
ให้จิตวิญญาณเข้าไปอยู่ในร่างของนกกระสา หรือแม้กระทั่งเข้าไปอยู่ในซากศพหมาจอมเน่าเปื่อย เพื่อสัมผัสความรู้สึกของการสลายกลายเป็นฝุ่นผง คำถามคือ เป้าหมายทางจิตวิทยาของการทรมานตัวเองขนาดนี้คืออะไร เขาแค่ต้องการบรรลุธรรมหรือเปล่า
สิ่งที่น่าหลงไหลในจุดนี้ก็คือ เขาไม่ได้ทรมานตัวเองเล่น ๆ ค่ะ แต่เขาพยายามจะฆ่าความเป็นตัวตน ทิ้งความต้องการทางร่างกาย เพื่อปลดแอกจิตวิญญาณ
แล้วมัน work ไหมครับ
แต่มันนำไปสู่บทสรุปที่ย้อนแย้งมากค่ะ แม้เขาจะฝึกฝนจนเชี่ยวชาญเลื่อนขั้นไปไกลแค่ไหน เขากลับค้นพบว่าวิถีแห่งสมณะนี้เป็นเพียงการหลบหนีชั่วคราวจากความเจ็บปวดของการมีชีวิต
หลบหนีชั่วคราวเหรอครับ
ค่ะ เขาเปรียบเทียบเลยว่า การทำสมาธิทรมานตนเพื่อลืมตัวตนนั้น ไม่ต่างอะไรกับคนขับเกวียนที่เมาเหล้าสาโท เมื่อความเมาครอบงำ เขาก็ลืมความเจ็บปวด ลืมชีวิตที่ยากลำบาก
อ้าว พอสร่างเมาทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมสิครับ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห เปรียบเทียบกับการเมาเหล้าเลย แสดงว่าวิธีแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับวัฒนธรรมยุคใหม่ ที่คนพยายามหนีความจริง ไม่ว่าจะด้วยการทำงานหนักแบบ hustle culture การเสพติดโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่การทำสมาธิเพื่อหนีปัญหาชั่วคราว
ถูกต้องค่ะ การทำให้ประสาทชาชินไปชั่วขณะได้นำไปสู่การหลุดพ้นที่แท้จริง เขาเห็นว่าแม้นักบวชสมณะที่อายุ หกสิบ กว่าปี ก็ยังวนเวียนอยู่ในความทุกข์ เขาจึงรู้ตัวว่าต้องหาทางอื่น
และนั่นก็นำพาเขาไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับ ข่าวลือเกี่ยวกับโคทมะ หรือพระพุทธเจ้า เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ราวกับยารักษาโรค สิทธาถะและโกวินดาเดินทางไปหาพระองค์ที่สวนจัตวานะ
ทันทีที่ไปถึงพวกเขาจำพระพุทธเจ้าได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
จำได้ทันทีครับ จากความสงบที่แผ่ซ่านออกมาจากทุกย่างก้าว ใบหน้าของพระองค์มีแต่สันติสุขที่สมบูรณ์แบบ โกวินดาฟังธรรมปุ๊บก็ตัดสินใจบวชเป็นสาวกทันที แต่สิทธะกลับปฏิเสธ
ปฏิเสธเลยเหรอคะ
ครับ และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจสุดๆ เขาเลือกที่จะเดินจากพระพุทธเจ้าไป การตัดสินใจแบบเนี้ยฟังดูเย่อหยิ่งมากเลยนะครับ ยืนอยู่ต่อหน้าผู้ที่ได้ชื่อว่ารู้แจ้งที่สุดในโลก แต่กลับบอกว่าไม่ล่ะ ขอบคุณทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
มองผิวเผินอาจจะดูเหมือนความยโสโอหังค่ะ แต่บันทึกอธิบายตรรกะของเขาไว้อย่างแยบคายมาก เขาได้มีโอกาสสนทนากับพระพุทธเจ้า และชื่นชมอย่างเปิดอกเลยว่าคำสอนนั้นสมบูรณ์แบบไร้รอยต่อ
แล้วปัญหาคืออะไรครับ
เขาชี้ให้เห็นช่องโหว่เล็กๆ ทางตรรกะเพียงจุดเดียวค่ะ นั่นคือวินาทีแห่งการบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยประสบการณ์ของพระองค์เอง ผ่านการเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ใช่ผ่านการฟังคำสอนของใคร
อ๋อ หมายความว่าความลับของเสี้ยววินาทีแห่งการตรัสรู้นั้น เป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถสอนหรือถ่ายทอดผ่านคำพูดได้
ก็ได้ค่ะ เราสามารถอ่านหนังสือเกี่ยวกับหลักการพยุงตัวในน้ำได้เป็นร้อยเล่ม ท่องจำทฤษฎีได้เป๊ะ นั่นคือความรู้ แต่ตราบใดที่เรายังไม่เคยกระโดดลงไปสำลักน้ำด้วยตัวเอง เราจะไม่มีทางมีปัญญาในการว่ายน้ำเลย
จริงด้วยครับ ทฤษฎีแน่นแค่ไหนลงน้ำก็จมอยู่ดี
สิทธัตถะมองเห็นจุดนี้ เขาจึงตระหนักว่าเขาไม่สามารถขอยืมปัญญาของใครมาสวมทับตัวเองได้ แม้แต่ปัญญาของพระพุทธเจ้าก็ตามค่ะ
มันเปลี่ยนมุมมองของเขาทันทีเลย หลังจากเดินออกจากสวนเจตวานา ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาเลิกหมกมุ่นกับการค้นหาความลับเบื้องหลังโลก โลกกายภาพที่อยู่ตรงหน้า ต้นไม้ ท้องฟ้า เขาเลิกมองว่ามันคือสิ่งลวงตา หรือมายาอย่างที่เคยถูกสอนมา
การอธิบายเรื่องมายาในบริบทนี้ไม่ใช่แบบในหนังไซไฟที่บอกว่าโลกนี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ แต่มันคือการที่เราชอบเอาคุณค่าสมมุติไปแปะทับสิ่งต่างๆ
เช่น เครียดเพราะรถหรูเป็นรอย หรือยึดติดกับตำแหน่งแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อสิทธารถะเลิกมองโลกผ่านฟิลเตอร์ของคำสอนพราหมณ์ เขาก็เห็นโลกตามความเป็นจริง ต้นไม้ก็คือต้นไม้ สวยงามในตัวของมันเอง เขาตระหนักว่าเขาโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่ลูกพราหมณ์ ไม่ใช่สมณะ เป็นเพียงแค่สิทธารถะ
การตื่นรู้นี้เองนำเขาดิ่งลงไปสู่อีกขั้วหนึ่งของชีวิตเลยครับ เขาข้ามแม่น้ำโดยมีคนแจวเรือชื่อว่าสุดีวาเป็นคนพายให้ คนแจวเรือบอกว่าทุกสิ่งจะวนกลับมา ซึ่งเป็นเหมือนลางบอกเหตุ
แล้วเขาก็เดินเข้าเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไปพบกับคามาลา หญิงคณิกาผู้เลอโฉม นั่งอยู่ในเกี้ยว อดีตนักบวชที่เพิ่งออกจากป่า เดินเข้าไปเสนอตัวขอเรียนรู้เรื่องความรักจากเธอเฉยเลย
ใจกล้ามากเลยนะคะ
แต่คามาลาก็มีเงื่อนไขครับ ว่าถ้าอยากเรียนรู้ ต้องไปหาเสื้อผ้าสวยๆ รองเท้าดีๆ และเงินทองมาก่อน สิทธารถะเลยเริ่มต้นด้วยการแลกบทกวีหนึ่งบทกับการจูบแรกของเธอ
เป็นจูบที่เปิดโลกใบใหม่เลย
ใช่ครับ จากนั้นเธอก็ส่งเขาไปทำงานกับคามาเซวี พ่อค้าผู้มั่งคั่ง ตรงนี้น่าทึ่งมาก ตอนที่พ่อค้าถามว่าเขามีทักษะอะไร สิทธารถะตอบแค่ว่า ฉันคิดเป็น ฉันรอเป็น ฉันอดอาหารเป็น skill แค่นี้มันไปช่วยทำธุรกิจได้ยังไงครับ
ทักษะจากป่าเหล่านี้กลับกลายเป็น superpower ในโลกธุรกิจเลยค่ะ คิดเป็นคือเขามีสมาธิที่แน่วแน่ รอเป็นคือเขามีความอดทน ไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
แล้วอดอาหารเป็นล่ะครับ
อดอาหารเป็นคือเขาไม่มีความหิวโหย หรือความกลัวที่จะสูญเสียค่ะ เขาสามารถดิวธุรกิจระดับร้อยล้านได้ด้วยความใจเย็น ไม่หงุดหงิดเวลาขาดทุน เขามองธุรกิจและระบบทุนนิยมเป็นเพียงเกม
เหมือนผู้บริหารยุคใหม่ที่ใช้ปรัชญาสโตอิซิซึมในการทำงานเลยนะครับ พอไม่ยึดติดกับผลลัพธ์กลับทำมันได้ดีกว่าคนที่เต็มไปด้วยความโลภ
ถูกต้องค่ะ ดูเหมือนเขาจะควบคุมทุกอย่างได้เบ็ดเสร็จเลย
แต่ทว่าการเวลาก็ทำหน้าที่ของมันครับ เขามองผู้คนรอบตัวที่ร้องไห้เสียใจกับเรื่องเงินทอง ว่าเป็นเพียงมนุษย์เด็ก หรือ childlike people ที่หมกมุ่นกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่สุดท้ายเขาก็หนีไม่พ้นโรคระบาดแห่งความมั่งคั่ง ค่อยๆ กัดกินจิตวิญญาณของเขาอย่างเงียบๆ
หากเรานำเรื่องนี้ไปเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ เราจะเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งค่ะ แม้แต่ผู้ที่รู้แจ้งทางสติปัญญา หรือมี mindset ที่ดีแค่ไหน ก็อาจพ่ายแพ้ต่อกิเลสได้ หากปราศจากความตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ
ความยโสที่มองคนอื่นเป็นเด็กนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความเสื่อม
ใช่ค่ะ เขาเริ่มติดการพนันอย่างหนัก วางเดิมพันสูงลิบหลิ่ว เพียงเพื่อจะแสดงความเย้ยหยันต่อเงินทอง สุดท้าย เขาเริ่มหงุดหงิด โลภ และสูญเสียความสงบในจิตใจ ไม่ต่างอะไรกับคนที่เขาเคยดูถูกเลย
จนกระทั่งมาถึงจุดแตกหักครับ คืนหนึ่งเขาฝันเห็นนกเขาชวาเสียงใสของคมอล่า ปกติมันจะร้องเพลงอยู่ในกรงทอง แต่วันนี้มันนอนตายอยู่
โห เป็นความฝันที่สะเทือนอารมณ์มาก
เขาหยิบซากนกนั้นโยนทิ้งออกไปที่ถนน และในเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้สึกตกใจและเจ็บปวดอย่างรุนแรง ราวกับว่าเขาได้โยนคุณค่าทั้งหมดในชีวิตของตัวเองทิ้งไปพร้อมกับซากนกตัวนั้น ความฝันนี้ปลุกให้เขาตื่นครับ
เขาทำยังไงต่อคะ
เขาตัดสินใจทิ้งทรัพย์สมบัติทิ้งบ้าน แล้วหนีออกจากเมืองไปอย่างเงียบๆเลย ในขณะที่ฝั่งคามาล่า พอรู้ข่าว เธอไม่ได้ฟูมฟายตามหาเขานะครับ แต่กลับเดินไปที่กรง เปิดประตูและปล่อยนกตัวจริงให้บินเป็นอิสระ
แล้วเธอก็พบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ลูกของเขาอยู่ด้วย
ใช่ครับ เป็นจุดพลิกผันที่หนักหน่วงมาก
การหนีออกมาครั้งนี้ ดึงเขากลับไปสู่จุดที่ตกต่ำที่สุดทางจิตวิญญาณค่ะ สิทธัตถะเดินไปถึงริมแม่น้ำสายเดิมที่เขาเคยข้ามเมื่อหลายปีก่อน
แม่น้ำที่มีคนแจวเรือคนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขามองลงไปในน้ำ เห็นเงาสะท้อนใบหน้าที่บิดเบี้ยวและแก่ชราของตัวเอง เขารู้สึกขยะแขยงอย่างสุดซึ้ง ปรารถนาที่จะทิ้งร่างที่เน่าเฟะด้วยบาปนี้ให้ฝูงปลาและจระเข้กิน เขาพ่ายแพ้ต่อโลกอย่างราบคาบ และอยากตายเพื่อจบสิ้นทุกอย่าง
แต่ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย ขณะที่เขากำลังจะปล่อยตัวทิ้งลงไป เสียงจากเบื้องลึกสุดของจิตวิญญาณก็ดังก้องขึ้นมา มันคือคำว่าโอม
โอมที่เป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบสูงสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสียงนี้กระชากสติของเขาหลุดพ้นจากความมืดมิด เขาล้มลงและหลับสนิทอยู่ใต้ต้นไม้ เป็นการหลับที่ลึกที่สุดเท่าที่เคยมีมา เสียงเดียวนี้มันทรงพลังขนาดเปลี่ยนใจคนจะฆ่าตัวตายได้เลยแหละครับ
โอมในที่นี้ไม่ใช่แค่บทสวดมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แต่มันคือเสียงสะท้อนของจักรวาล ที่เตือนให้เขารับรู้ถึงความเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่ง มันดึงเขากลับมาสู่ความจริงที่ว่าชีวิตของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของความสมบูรณ์แบบนี้
แม้จะความล้มเหลวหรือความบาปก็ด้วยแหละครับ
ถูกต้องค่ะ ประสบการณ์เลวร้ายพวกนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของกระแสธารแห่งชีวิต เสียงนี้ปลุกให้ตัวตนดั้งเดิมที่หลับไหลไปนานตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
พอเขาตื่นขึ้นโลกก็เปลี่ยนไปครับ เขาพบกับภิกษุรูปหนึ่งนั่งเฝ้าเขาอยู่ นั่นคือโกวินดาเพื่อนเก่าที่จำเขาไม่ได้ในตอนแรก
เพื่อนที่ไปบวชกับพระพุทธเจ้านั่นเอง
ใช่ครับ สิทธาธาตระหนักว่าเขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ทักษะการคิด การรอและการอดอาหารที่เคยภูมิใจ ได้มลายหายไปหมดสิ้น เขากลับไปเป็นเหมือนเด็กแรกเกิดที่ไม่มีอะไรเลย แต่แทนที่จะเศร้า เขากลับรู้สึกเบิกบานและหัวเราะให้กับวัฏจักรชีวิตของตัวเอง
เรื่องนี้นำมาสู่คำถามที่สำคัญมากที่ว่าทำไมคนเราต้องตกต่ำถึงขีดสุดก่อนจึงจะพบแสงสว่าง
นั่นสิครับ ทำไมต้องไปให้สุดทางขนาดนั้น
บทวิเคราะห์จากข้อมูลชี้ให้เห็นว่า ความยโสโอหังทางสติปัญญา หรือ intellectual arrogance ของสิทธาถาในวัยหนุ่มนั้น แข็งแกร่งเกินไปค่ะ เขาเชื่อมาตลอดว่าเขาสามารถคิด วิเคราะห์ และเอาชนะกิเลสได้ด้วยสมอง
อีโก้ของคนเก่งว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เขาจึงจำเป็นต้องตกลงไปในวังวนของตัณหา ต้องทำบาป ต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส และต้องปล่อยให้ตัวตนที่เก่งกาจและเย่อหยิ่งนั้น ตายลงไปจริง ๆ
เพื่อให้ความเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ได้เกิดใหม่เสียนะครับ
ถูกต้องค่ะ และครั้งนี้เขาเลือกที่จะไม่ไปหาคำสอนจากใครหน้าไหนอีก แต่กลับไปหาวาสุเดวะ คนแจวเรือ เพื่อเรียนรู้ความลับจากแม่น้ำ
เอาละ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ สื่อสารอย่างทรงพลังถึงความแตกต่างระหว่างความรู้และปัญญา
มันต่างกันยังไงคะในบริบทนี้
ความรู้คือสิ่งที่เราหาได้จากการอ่านหนังสือ การฟังบรรยาย หรือการที่มีใครสักคนมาสรุปให้ฟัง แต่ปัญญาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคัดลอกมาวางใส่ตัวเราได้เลย มันเรียกร้องให้เรากล้าที่จะออกไปเผชิญโลก ทำผิดพลาด สัมผัสความเจ็บปวด และล้มลุกคลุกคลานด้วยตัวเอง
ปัญญาคือร่องรอยบาดแผลและรอยยิ้มที่เกิดจากการตกผลึกของประสบการณ์ชีวิต ไม่ใช่แค่การท่องจำตรรกะเนาะ
ใช่ครับ การหลีกหนีจากโลกไม่ว่าจะด้วยการปลีกวิเวกทรมานตนแบบสมณะ หรือการตัดขาดความรู้สึกด้วยทรัพย์สินเงินทองแบบพ่อค้า ไม่ใช่ทางออกของการตื่นรู้
การยอมรับและเข้าใจทุกสภาวะการต่างหากค่ะ คือกุญแจสำคัญ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ มั่งมีหรือสูญเสีย การมองเห็นตัวตนของเราในทุกบริบทอย่างมีสติและไม่ตัดสิน ประสบการณ์ทั้งดีและร้าย ล้วนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการทำความเข้าใจโลก
ก่อนจะจากกันไป ผมอยากชวนคิดต่อยอดจากประเด็นเรื่องแม่น้ำที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ สายน้ำหยดเก่าไหลผ่านไปตลอดเวลา มีน้ำหยดใหม่เข้ามาแทนที่เสมอ แต่มันก็ยังคงถูกเรียกว่าเป็นแม่น้ำสายเดิม
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ
หากแม่น้ำเป็นตัวแทนของกาลเวลาและชีวิตของเรา นั่นแปลว่า แท้จริงแล้ว อดีต ปัจจุบันและอนาคต ไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แต่มันอาจกำลังเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันอยู่ตลอดเวลาในชั่วขณะนี้หรือไม่
น่าคิดนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้น ความผิดพลาดในอดีตที่พวกเราเคยฝังใจ หรือความกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จะยังมีอิทธิพลเหนือตัวตนในปัจจุบันของเราอยู่อีกหรือเปล่า
หรือแท้จริงแล้ว พวกเราสามารถที่จะเป็นอิสระจากการบวยตีตัวเอง และเริ่มต้นใหม่ได้ในเสี้ยววินาทีนี้เลย ขอฝากให้ผู้ฟังทุกคนนำคำถามนี้ไปขบคิดและพิจารณาแม่น้ำในชีวิตของพวกเราต่อไปครับ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ